ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย นะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านประธาน ทั้งท่านประธานชวนหลีกภัยเมื่อเช้า ท่านประธานท่านสุชาติตันเจริญ ที่ได้เปิดโอกาสให้ท่านคุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว เสนอยติ เรื่องการหามาตรการป้องกัน และก็เยียวยา ในส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดระยองเรื่องของการติดเชื้อจากคนที่นำมาจากต่างประเทศในวันนี้ ครับท่านประธานครับ ผมเองในฐานะที่เป็นแพทย์ คุณหมอกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์แล้วก็พวกเราตระหนักในเรื่องของโควิดหรือโคโรนาไวรัสมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำได้ว่าวันนั้นเราได้เสนอยติ แล้วก็ได้มีการตั้งกันได้มีการอภิปรายกันขณะนั้นประเทศไทยติดเชื้อแค่แปดคน มีพี่น้องจากประเทศจีนแค่ สองพัน กว่าวันนี้สิบสามล้านนะครับ และที่สำคัญณวันนี้ ถ้าเรานึกภาพ ถึงเหตุการณ์ตั้งแต่ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์วันที่สิบสอง วันที่สิบของ ลูกสาวนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองของทหารอียิปต์นั้นพี่น้องประชาชนนั้นทุกคนเสียสละ ทุกคนตั้งใจอดทน ปฏิบัติตาม ที่รัฐบาลขอร้อง ก็เพราะอะไรครับ ก็หวังว่าโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั้นจะหมดไป ก็หวังว่าเศรษฐกิจปากท้องเขาจะดีขึ้น ขณะนี้นะครับเศรษฐกิจปากท้องเริ่มที่จะดีขึ้นในช่วงที่มีมาตรการคลายล็อกในเฟสห้า ทุกคนพอจะยิ้มออกได้บ้าง แล้วก็การที่สถิติไม่มีการผู้ติดเชื้อถึงสี่สิบเก้าวัน ในประเทศ โดยเฉพาะถึงวันที่สิบเอ็ด สิบสองนั้นสี่สิบเก้าวันนั้นก็เป็นที่เรารู้สึกค่อยอุ่นใจ พี่น้องจากทุก อาชีพเริ่มมีความสุขขึ้นมาบ้าง แต่ปรากฏว่าเหมือนฟ้าผ่า เข้ามาในห้วงของวันที่สิบ นะครับตั้งแต่วันที่แปดนะครับจากทหาร อ ของอียิปต์เข้ามาวันที่เก้าไปเดินทางมาที่สิบกลับเข้ามาใหม่ วันที่สิบเอ็ดตรวจ แต่ว่ายังไม่เจอสิบสองเจอแล้วสิบเอ็ดเดินทางกลับ รวมทั้งอีกเคสหนึ่งนะครับซึ่งก็ในห่วงวันที่แปด เก้า สิบใกล้เคียงกัน สิ่งซึ่งผมจะนำเรียนในหลายเรื่องเรื่องแรกเลยคือเรื่องระบบ เรื่องของการทำงาน สืบเนื่องจากมีคำสั่ง นะครับของศูนย์บริหารจัดการแพร่เชื้อระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่ เจ็ดทับสองห้าหก สาม เรื่องแนวปฏิบัติตามข้อกำหนดออกตามความมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดฉบับที่หก แล้วก็มีบัญชีแนบท้าย ในบัญชีแนบท้ายเนี่ยผมจะเรียนว่า แบ่งไปตั้งแต่หนึ่ง การเดินทางเข้ามาจากพี่น้อง ผู้มีสัญชาติไทยนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ก็คือผู้มีเหตุยกเว้น กรณีที่นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินกำหนดอนุญาตหรือเชิญให้เข้ามาในราชอาณาจักรได้ตามความจำเป็นโดยอาจกำหนดเงื่อนไขและเงื่อนไขเวลาก็ได้ กรณีที่สามวงเล็บสามข้อหนึ่งตรงนี้คือประเด็นก็คือบุคคลในคณะทูตคณะกงสุล องค์การระหว่างประเทศ หรือผู้แทนรัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐบาล หน่วยงานรัฐต่างประเทศซึ่งมาปฏิบัติงานในประเทศไทยหรือบุคคลในหน่วยงานระหว่างประเทศอื่นตามที่กระทรวงต่างประเทศอนุญาตตามความจำเป็นตลอดจนคู่สมรสบิดาหรือบุตรของบุคคลดังกล่าวอันนี้คือเกี่ยวข้องกับของบุตรนะครับและข้อที่ห้า นะครับขอข้ามไปที่สี่ ข้อที่ห้าก็คือ เป็นเรื่อง นะครับผู้ควบคุมยานพาหนะ หรือเจ้าหน้าที่ประจำยานพาหนะซึ่งจำเป็นต้องเดินทางเข้ามาตามภารกิจและมีกำหนดเวลาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรชัดเจน ในนี้จะมีบัญชีว่ามาตรการก่อนเข้ามาและขณะเข้ามาทำอย่างไร ผมมาอ่านเปรียบเทียบทั้งหมดเลยเนี่ย คือผมเห็นด้วยคุณหมอชลน่านว่าในเรื่องของ วิธีการเป้าหมายของบุคคลที่เข้ามาในข้อกำหนดเนี่ยเป้าหมายตรงกันครับคือหนึ่ง ไม่ให้เชื้อเข้ามาในประเทศไม่ให้คนไทยตระหนก ไม่ให้คนไทยเสียขวัญสองเราก็ต้องให้ ผลสัมฤทธิ์ทั้งหมดสัมฤทธิ์ผลด้วยเพราะฉะนั้นเป้าหมายตรงกันแต่วิธีการอาจจะต่างกัน อย่างข้อหนึ่งของคนไทยเนี่ยมีตั้งห้าหกข้อมีรายละเอียดมาก ให้ตรวจเชื้อ ห่างกันสองครั้งห่างกันกี่วันกี่วันรายละเอียดเยอะเลย ข้อสามก็มีการตรวจเชื้อแต่ข้อห้าผมยังไม่เห็น ว่าให้มีการตรวจเชื้อมีแต่การเฝ้าตรวจระวังโดยแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งนี่ครับเป็นวิธีปฏิบัติที่ที่ผมต้องเรียนว่า ไม่น่าจะหลุดรอดไปเรื่องของการตรวจเชื้อเพราะฉะนั้นจะนำเรียนถามว่าข้อปฏิบัติตรงนี้เนี่ยเราจะปรับให้เป็นมาตรฐานที่คนไทยทั้งประเทศสบายใจได้ไหม โดยเฉพาะข้อห้าวงเล็บ ข้อหนึ่งวงเล็บห้าคือ ให้มีข้อหนึ่งกักคัดกรองข้อสองยื่นเอกสารข้อสามใช้ระบบสื่อสารติดตามแอปพลิเคชันข้อสี่ให้เข้ากักกันโดยไม่ได้บอกถึงการตรวจเชื้อเพราะฉะนั้นจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดช่องว่างหรือเปล่าแต่คนอื่นมีหมดนี่คืออยากเกินคำถามแล้วว่ารัฐบาลจะแก้ไงคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ก็คือนะครับในห่วงที่เราปฏิบัติการตรงนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้เห็นว่าการที่มีข้อระเบียบตรงนี้เนี่ยก็มีเถอะแต่เราต้องมีวิธีการที่ รัดกุม เบ็ดเสร็จ จะเรียกว่า one stop service ก็ได้ ทุกอย่างดูแลหมด แต่ต้องทำให้เสร็จโดยที่ผลสัมฤทธิ์ของเขาเนี่ยตรงกันกับทุกคนที่อยู่ในห้าข้อนี้ ไม่ได้มีความแตกต่างกันแต่ว่าเราต้องทุ่มเทสรรพกำลังเช่นนะครับเราจะทำ สวอบตรวจก็ขอให้มีทีมงานทำหรือว่าตรวจ คณะที่ไปอยู่พัก โดยเฉพาะที่เดินทางเนี่ยถ้าเป็นข้อหนึ่งเนี่ยจะดูอย่างเข้มข้น เราก็ต้องดูโดยเฉพาะบริการต้องตามเข้าไปดู นี่เป็นช่องว่าง ที่การเข้าไปกักตัวตามที่คณะ ทางศบคกำหนดเนี่ยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปเนี่ยตามไปดูหรือเปล่า ถ้าตามไปดูแล้วปรากฏยังไงถ้าไปพักอยู่คอนโด ไปพักอยู่โรงแรมแล้วปรากฏว่าอยู่โรงแรมแล้วมีการออกไป นอกสถานที่แบ่งเป็นสองกลุ่มออกไป ช้อปปิ้งไปต่างๆก็ทำให้กลุ่มเนี่ยสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาต้องไปตามไปตรวจดู ขึ้นลิฟต์ตัวไหนเบอร์ไหนมีคนอยู่กี่คน นั่งรถยังไงบ้างกลุ่มเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยและห้างร้านต่างๆทำให้เกิดผลที่ต้องใช้เวลาใช้คนมากมายเครื่องบินที่เข้ามาก็ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกว่าคนที่นั่งมาต่างๆมันเป็นภาระต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ตกไปถึงนักเรียนต้องปิดโรงเรียนเป็นต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงเรียนว่าทำยังไงนะครับในเรื่องของข้อปฏิบัติให้ ให้ละเอียดถ้าเรา ถ้าตัดวงจรได้เช่นอยู่แต่ในห้องที่กักกันเนี่ย ก็ไม่ต้องมีไปตรวจตามห้างห้างก็ไม่ต้องตื่นตระหนกพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ต้องกังวลว่าจะขายของไม่ได้เพราะว่าจะมีโควิดมาหรือเปล่ามาติดเชื้อมาหรือเปล่า นะครับมีงานวิจัยครับท่านประธานครับวิจัยคือหนึ่ง การใส่แมส หรือหน้ากากอนามัย ถ้าคนไม่ได้ติดเชื้อคุยกับคนติดเชื้อใส่แมสคนไม่ติดเชื้อป้องกันได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสเสี่ยงลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนติดเชื้อใส่คนไม่ติดเชื้อไม่ได้ใส่โอกาสลดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าติดเชื้อก็ไม่ได้ใส่พร้อมกันเนี่ยลดไปถึง เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการใส่แมสเนี่ยผมยืนยันว่าต้องต้องใช้ต้องใส่ล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่าง นะครับการไอการจามก็เหมือนกันอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยไอปุ๊บเนี่ยยี่สิบห้าองศาเนี่ยเชื้อตายภายในสามนาทีแต่ถ้าอยู่ในเมืองหนาวเนี่ยเชื้อตายอีกสามชั่วโมงเป็นต้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของความตื่นตระหนกในเรื่องของการให้ความมั่นใจ ผมต้องเรียนว่าขณะนี้ ท่าน การสร้างความเชื่อมั่นมั่นใจในเป็นเรื่องสำคัญขณะนี้ทางท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยท่านเดินทางไปที่จังหวัดระยอง นะครับเมื่อเช้าก็อยู่ที่เดินตลาดฟังความคิดเห็นตอนบ่ายก็จะประชุมร่วมกันกับคณะนักธุรกิจกับผู้ซึ่งได้รับผลกระทบนี่คือการที่เราต้องช่วยเหลือเยียวยา นะครับการเยียวยานี่เรื่องสำคัญเพราะว่าขณะนี้พี่น้องชาวระยองหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยที่ได้รับผลตรงนี้เขาหนักนะครับ จากที่กำลังจะดีขึ้นกลับมากลายเป็นว่าพ่อค้าขายของไม่ได้นักธุรกิจต่างๆเป็นข่าวข่าวเยอะแยะนะครับลองการ จองเรือจองเครื่องบินจองรถจองโรงแรมเสียหายไปหมดเลยนี่คือต้องเยียวยาให้กำลังใจแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมต้องเรียนว่าการจัดระบบการตรวจผมไม่ได้ไม่ได้โทษทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเชื่อผมเป็นแพทย์ ทำงานเต็มที่ ทุ่มเททำยังไงทำแต่ขอให้วางให้ดีวางระเบียบวางกฎวางแนวดีเจ้าหน้าที่เขาจะเดินทางได้ถูกต้องและก็ปฏิบัติด้วยความชอบแล้วก็มีความมั่นใจ นะครับเพราะฉะนั้นต้องนำเรียนเลยครับว่า ทันที่เห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยกอดระยองด้วยสองมือเราเป็นแฮชแท็กที่ตอนนี้กำลังดูแลกันอย่างเต็มที่นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวระยองนะครับนอกจากนั้นในเรื่องที่ผมเรียนว่านะครับการติดเชื้อนะครับ ผู้ซึ่ง มีส่วนเกี่ยวพันติดเชื้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบใกล้ชิดแบบ แบบที่อยู่ห่างเนี่ยเราต้องตรวจและดูแลให้ความมั่นใจ ให้กำลังใจตัดวงจร และที่สำคัญนะครับก็คือ อยากให้เคสทั้งสองเคสนี้ เป็นเคสตัวอย่างสุดท้าย ผมต้องเน้นย้ำนะครับท่านประธานว่าสุดท้ายจริงๆที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเลย และการวางระบบ การวาง ระเบียบต่างๆตลอดจนแนวปฏิบัติขอให้เป็นแนวทางที่พี่น้องประชาชนเขามีความสบายใจไม่ตื่นตระหนกและภาคภูมิใจว่าเราจะพาประเทศให้พ้นวิกฤต ต่อไปนะครับให้ทุกท่านได้มี เรียกว่าความสบายใจแล้วก็มีเงินเศรษฐกิจดีปากท้องต้องดีเศรษฐกิจต้องดีสุขภาพต้องดีและความเชื่อมั่นต้องเกิดนะครับขอขอบคุณท่านครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ